แล้วทุเรียนอยู่สวนออก ยังไปเอามาปอกขายนะ ลองไป
ครับ ทุเรียนมาทางไหนเนาะ ทุเรียนนี่
นี่นครนายก
ว้าว ของแท้ตัวนี้
ครับ นี่ นี่ ครับ
ครับ
เราได้วิ่งไหม
วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว เอา คือเฮ็ดง่ายแท้
นี่ ใช่ ปอกทุเรียน
เอา บ่ทันได้ใส่มีดพอหน่อยอยู่ โอ้ย แม่นบ่
ปอกดึกทิ้งในทุเรียน ปอกง่ายกว่านี้ว่าทุเรียน
จักแล้ว
มันเละเบิดแล้ว
ว้าย บ่ได้เคลมแล้วนี่ ต้องเอาไปเคลม นิ่มบ่ ว่ามีดบ่ได้ใส่ซ้ำ จับจีกเอา จีกเอาเนาะ คน
ได้ทุเรียน
ครับ มันสิง่ายก็ง่ายง่าย
เรื่องน้อยนี่ คู่นี่เน่าครับ อ่ะ ได้แล้วครับ
ครับ อ่ะ มาตั้งแล้วครับ
นิดหน่อยเก็บไปเบิดมันแพง ก็ต้องมีเบิ่ง
ครับ อ๋อ นี่ของนครนายกครับ
เนี่ยงว่ะ
สวยงาม สวยงาม เบิ่งครับ โอ้
ยุงกินฮอดยุงตรงนี้นะ ยุงก็อยากกินทุเรียนคือกันเด้นี่
โอ้ย
โอ้ย จะเป็นโพดดอกยุงนี่
แถว
กินมันทัน เออ ว่าคู่นี้นี่ไปทางเขาครับ นี่เนาะ
หลักฐานเลย หลักฐาน
งานนอนนะ ดีเลย